สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเสื้อคลุมที่มีหมวกแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะทำอยู่ที่ไซส์นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบมีหมวก แล้วก็จะเป็นแบบมีกระเป๋าล้วง2ใบนะคะ เป็นจ้ำแบบมีขอบนะคะ เราทำอยู่ที่ไซส์นี้เลยค่ะ แล้วก็วัดรอบอกตัวนี้เลยนะคะ รอบอกอยู่ที่ 40 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 28 นิ้ว ไหล่ตัวนี้จะตกนิดๆนะคะ เราเอาเท่าตัวนี้เลยค่ะ 18 นิ้ว เรามาทำกันเลยนะคะ ตีลงมาเลยค่ะ เป็นเส้นคอนะคะ วัดเข้ามา 6 เซนครึ่งค่ะ 6 เซนครึ่งค่ะ ตีขึ้นมา 7 เซนนะคะ แบ่งครึ่ง 3 เซนครึ่ง ตีมาเลยค่ะ เมื่อกี้ไหล่เราได้ 18 ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับ 9 นิ้วนะคะ ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เสื้อยาวอยู่ที่ 28 นิ้ว จากจุดไหล่เราวัดลงมาเลยนะคะ 28 นิ้ว เราจะมาหารอบอกค่ะ รอบอกเมื่อกี้ 40 นิ้ว หาร 4 ก็ได้ 10 นิ้วนะคะ เราจะจากจุดนี้นะคะ เราจะหาจุดอกค่ะ จากใต้รักแร้นี้นั้นเราเอาไม้บรรทัดวางให้เป็นฉากมาเลยค่ะ แล้วก็จะจุดนี้นะคะ ขึ้นมาที่ไหล่ 11 นิ้วค่ะ เราก็วัดลงมาเลยนะคะ 11 นิ้วเป็นจุดอกค่ะ ตีมาเลยนะคะ อกเมื่อกี้ 40 นิ้ว หาร 4 ก็ได้ 10 นิ้ว เราตีตรงๆลงไปเลยนะคะ ขอบจ้ำขอบประมาณ 2 นิ้วครึ่ง เราวัดมาเลยนะคะ ขอบ 2 นิ้วครึ่ง กระเป๋าสูงขึ้นมา 9 นิ้วค่ะ จากขอบนะคะ วัดขึ้นมา 9 นิ้ว ตีเลยค่ะ 4 นิ้วค่ะ 6 นิ้วครึ่งค่ะ 2 นิ้วค่ะ ได้แล้วตีมาเลยค่ะ เราโค้งนิดๆนะคะ ได้แล้วเรามาหาบ่าหน้ากันค่ะ บ่าหน้าจากจุดคอกับจุดอกนะคะ แบ่งครึ่งเลยค่ะ บ่าหน้าเราทาบลงไปเลยนะคะ ได้แล้วเราโค้งเลยค่ะ เรามาหาคอกันนะคะ คอหน้าอยู่ที่ 5 นิ้ว เราลองวัดเข้ามากะดูก่อนนะคะ 3 เซน 2 เซน 5 นิ้ว 3 เซนนะคะ 2 เซน เรามาหาคอหลังค่ะ คอหลัง 9 นิ้ว ก็เป็น 4 นิ้วครึ่ง 4 นิ้วครึ่งค่ะ ก็ขึ้นจากปุ่มคอเนี่ยประมาณครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้มา 4 นิ้วครึ่งค่ะ ได้แล้วเรามาหา บ่าหลังนะคะ เราทำอยู่ในชิ้นเดียวกันเลยค่ะ 17 นิ้ว 17 นิ้วก็แบ่งครึ่งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาทำแขนกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ มาวัดวงแขนข้างหน้าค่ะ 11 นิ้ว ลงมาครึ่งนิ้วค่ะ จากจุดนี้มา 11 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหน้าค่ะ วงแขนหลังนะคะ ประมาณ 10 นิ้วครึ่ง เกือบ 11 นิ้วนะ10 นิ้ว 3 ชิ้นหลังพอดีนะคะ 10 นิ้วครึ่ง เรามาทำแขนกันเลยค่ะ แขนนี้ทบกระดาษมาเลยนะคะ เราจะก๊อปออกจากตัวนี้เลยค่ะ แขนของเขาจะยาว เพราะว่าเขาจะเป็นแบบจ้ำแล้วก็จะมีถ่วงหน่อยๆนะคะ แต่ของเราจะเป็นกระบอกธรรมดาของเขายาวอยู่ประมาณ 25 นิ้ว เราจะเป็นแบบกระบอกตรงๆลงไปเลยแล้วก็ต่อขอบนะคะ ของเราก็จะทำอยู่ที่ประมาณ 23 นิ้วพอนะคะ แต่เราจะก๊อปหัวแขนออกมาเลยค่ะ ตีเส้นเลยค่ะ 6 นิ้วค่ะ ขึ้นมา 6 นิ้วค่ะ 9 นิ้วค่ะ จากจุดนี้มา 9 นิ้วนะคะ อันนี้ 6 นิ้วค่ะ แล้วก็ตีเส้นมาเลยค่ะ แบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนนี้ขึ้นเซนครึ่งค่ะ ส่วนนี้เซนครึ่งนะคะ อันนี้แบ่งครึ่งค่ะ ลงมาครึ่งเซนค่ะ ได้แล้วก็โค้งเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ความยาวแขนเราเอาอยู่ที่23 นิ้ว เราจะต่อขอบธรรมดานะคะ เป็นแขนกระบอก ต่อขอบก็ต่อเท่ากับ ชายเสื้อเลยค่ะ 2 นิ้วครึ่ง เราจะเอาเป็นแขนตรงๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเสื้อคลุม เอาสักประมาณ 15 นิ้วก็เท่ากับ 7 นิ้วครึ่ง ตีมาเลยค่ะ เราเก็บนิดนึง ได้แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ แขนหน้าหลังเท่ากันค่ะ เราลองมาวัดแขนดูนะคะ พอดีนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือหมวกคลุม เรามาทำหมวกคลุมกันค่ะ ตรงกลางอยู่ที่ 3 นิ้ว อันนี้เราทำไปแล้วนะคะ 3 นิ้ว วัดความยาวค่ะ ความยาวอยู่ที่ 17 นิ้ว เราวัดมาเลยนะคะ 17 นิ้ว อันนี้ 3 นิ้วนะคะ 17 นิ้วค่ะ ตอนนี้เราจะก๊อปหมวกเลยนะคะ เรากิ้งตรงจุดไหล่ไปด้วยค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้เราตีตรงมาเลยค่ะ ตีเป็นเส้นตรงมาเลยนะคะ อันนี้ก็ตีเป็นมุมฉากไปเลยค่ะ อยู่ที่8นิ้วค่ะ 8นิ้วนะคะ ตรงนี้8นิ้วครึ่ง 8นิ้ว ตรงนี้8นิ้วนะคะ ตรงนี้8นิ้วครึ่ง จากจุดนี้ขึ้นมา1นิ้วค่ะ เป็นเส้น อันนี้เป็นคอหลังนะคะ อันนี้เป็นคอหน้า อันนี้จะเป็นเส้นมาต่อ 3นิ้วเนี่ยคือ2ข้าง เราพับครึ่งเลยนะคะ เราตีตรงไปเลยค่ะ เรามาหาคอนะคะ คอข้างหน้าของเราเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ5นิ้ว 5นิ้วนะคะ คอหลังอยู่ที่4นิ้วครึ่ง 4นิ้วครึ่งนะคะ พอดี อันนี้จุดนี้มานี่คอหลังนะคะ4นิ้วครึ่ง อันนี้มาข้างหน้า5นิ้ว เราตัดเลยนะคะ ได้แล้วในจุดนี้นะคะ เราตีเป็นฉากก่อนค่ะ ลงจากมุมมาประมาณ2นิ้วครึ่งค่ะ จากมุมนี้นะคะ2นิ้วครึ่ง เราโค้งเลยค่ะ เส้นนี้เขาจะต่อจากจุดนี้มานะคะ วนมาเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คือเส้น3นิ้วเนี่ยค่ะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ อันนี้เขาก็จะต่อ โค้งมาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราตัดแล้วเราจะต่อให้เพื่อนดูนะคะ ตรงที่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือคอหลัง ที่เป็นเส้นตรงนี้คือข้างหน้านะคะ อันนี้เราจะต่อ เราตัดชิ้นเนี้ย4ชิ้น ชิ้นนี้2ชิ้นนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปตัดผ้าแล้วจะมาขึ้นหุ่นให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นหมวกอย่างเงี้ยค่ะ คือชิ้นเนี้ยคือนอกในเนี่ยเขาเหมือนกัน ชิ้นนี้เราต้องตัด4ชิ้น เพราะว่าเราจะต้องกลับตรงนี้ออกมา แล้วตรงนี้เราก็ไปเข้าคอเสื้อนะคะ อันนี้ก็คือ2ชิ้น ก็เดี๋ยวเราจะ วางผ้าให้เพื่อนๆดูนะคะ เราจะเล่นสีสันนิดนึงเพราะว่าเป็นเสื้อคลุม ก็ อากาศเย็นๆก็จะได้ดูสดใสนะคะ ก็จะมีกระเป๋าตัด2ใบนะคะ ตัวเสื้อเราจะเล่นสีก็จะเป็น4ชิ้น หน้าหลังนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต่อขอบเอว ตรงหมวกนี่เราจะมี4ชิ้นนะคะ ตรงหมวก1 2 3 4อันนี้ตรงกลางก็คือ2ชิ้น นะคะ แล้วก็มีแขน แขนเสร็จแล้วนี้ก็ต่อขอบแขน ก็เดี๋ยวเราตัด เย็บขึ้นหุ่นให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราไปเข้ามาให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่เป็น4ชิ้น อันนี้ที่เป็น2ชิ้น ก็จะเป็น ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็คือจากนี้มานี่ก็13นิ้วครึ่ง บ่าหน้าอยู่ที่7นิ้วครึ่งนะคะ รอบอกประมาณรอบตัวก็40นิ้ว ก็ตกอยู่ที่ไซส์ L นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอย่างนี้ เส้นนี้ที่โค้งมานี่ก็คือ ตรงที่ตัดตรงๆเนี่ยค่ะ คือด้านหน้า อันนี้คือ2ชิ้นก็ต่อมาก็จะเป็น ในลักษณะนี้นะคะ อันนี้ฝั่งนี้ที่เราเข้ามาเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆมีซิปจะใส่ซิปก็ได้นะคะ แต่ของเราจะเป็นเชือกผูก คือจุดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเข้ามา ส่วน แผ่นที่เป็นอันเนี้ย อันนี้ก็คือตรงหยักๆเนี่ยจะเป็นเส้นกลางหลังเลยนะคะ กลางหลังเลยเข้ามานี่ก็จะวนมา ก็จะมาถึงด้านหน้าก็จะเป็น ในจุดนี้เข้ามาอย่างนี้เลยนะคะ แต่นี้เราเข้าเสร็จแล้วในแบบของเขาเนี่ยค่ะ ตรงหมวกเนี่ยเขา ต่อแล้วเขาก็โค้งกดลงไปเลยนะคะ แต่ดูแล้วมันไม่ค่อยแข็งแรง ของคอของเราเนี่ยเราก็จะใช้เป็นแบบ อันนี้หลบสาบเสร็จแล้วเราก็จะใช้ผ้าเฉลียง หลบแล้วก็เม้นลงไปเลยนะคะ จะได้ดูแข็งแรง ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ